สวัสดีครับ จะพามาชมมะม่วงเบาแบบทาบกิ่งนะครับผม ซึ่งมาสังเกตดูนะครับ ผลผลิตจะไม่ค่อยดีนะครับผม ผลผลิตจะไม่ดีแล้วก็ลำต้นก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ก็คือใบจะเขียวแต่ออกผลผลิตน้อยนะครับผม ลักษณะการแต่งกิ่งก็จะยากหน่อยนะครับผม อันนี้แบบทาบกิ่งนะครับ ก็เลยแบบไม่แนะนำนะครับผม แล้วก็สายพันธุ์ก็อาจจะไม่ใช่สายพันธุ์แท้ด้วยนะครับ สายพันธุ์แกร่นนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะครับผม ลักษณะลูกนะครับผม ลักษณะลูกจะแบบนี้นะครับ สายพันธุ์ก็จะไม่ดีนะครับผม ลักษณะลูก อันนี้เปลือกบางนะครับ อันนี้เปลือกบางนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าแบบทาบกิ่งนะครับ แบบทาบกิ่งก็คือลำต้นก็จะไม่สวยนะครับ ในระยะยาวนะครับผม ในระยะยาวลำต้นก็จะไม่สวยนะครับ ตัดแต่งกิ่งยากนะครับ เพราะมะม่วงเบาเป็นมะม่วงโบราณนะครับ ตั้งหลักว่ามะม่วงเบาเป็นมะม่วงโบราณแตกต่างจากมะม่วงชนิดอื่น แล้วก็ต้นก็จะไม่สวยนะครับ ต้นก็จะโทรมง่ายเหมือนกันนะครับผม อันนี้มาดูนะครับ ดูลักษณะลำต้นก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่รู้จักมะม่วงเบานะครับผม ก็อยากให้ศึกษาเยอะๆนะครับผม อย่าไปเปรียบเทียบกับมะม่วงชนิดอื่น ดูลักษณะลำต้นลักษณะโคนนะครับ แบบทาบกิ่งก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่อันนี้ไม่ใช่ที่สวนนะครับ เราพามาดูเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นกันนะครับผม พามาดูนะครับ เพื่อให้ข้อมูลให้ความรู้เกี่ยวกับมะม่วงเบานะครับ เมื่อกี้พาไปดูลูกดูผลแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ลักษณะผลก็คือ อยู่ในลักษณะของใกล้เคียงกับสายพันธุ์แท้นะครับผม ใกล้เคียงกันนะครับ แต่นี่ลูกจะโตกว่านิดนึงนะครับผมลูกจะโตนิดนึง ลูกจะโตนะครับ อาจจะเปรี้ยวไปนิดนึงนะครับผม แล้วก็ลำต้นก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาทาบกิ่งก็คือไม่แนะนำนะครับผม ได้ผลผลิตเร็วเร็วแต่ว่าได้ผลผลิตน้อยนะครับ ในระยะแรกก็น้อยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันอายุ 4 ปีเท่ากัน 5 ปีเท่ากัน มันจะแพ้ในระบบของเรานะครับ ผมที่ชาวสวนทำกัน แล้วก็เรามั่นใจว่าในสวนของเรานะครับ ที่เคยไลฟ์สดให้ดูนะครับ ผมก็จะแตกต่างกันเยอะนะครับ ผม ก็จะแตกต่างกันเยอะมาก อันนี้พามาชมนะครับ เพื่อเห็นถึงความแตกต่างแบบทาบกิ่งกับไม่ทาบกิ่ง แล้วก็น้อยคนจะให้ความรู้เกี่ยวกับมะม่วงเบานะครับ ผมนอกจากสวนของผมเองนะครับ แล้วก็หลังๆก็ชาวบ้านก็เริ่มเอาข้อมูลไปแพร่กระจายมากขึ้นนะครับ ผม หลักๆเราใช้วิธีการสังเกตนะครับ ศึกษาเรียนรู้นะครับ ผมอันนี้ฝนตกนะครับ กล้องอาจจะเบลอๆนิดนึง กล้องอาจจะเบลอนิดนึงนะครับ ดูลักษณะโคนต้นนะครับผม รากเขาจะลอยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบทาบกิ่งนะครับผม ก็ไม่แนะนำนะครับผม ไม่แนะนำเลยนะครับ ทางที่ดีให้โทรมาสอบถามนะครับ ความรู้ว่าแตกต่างกันแบบไหนยังไงนะครับ โทรมาสอบถามดีที่สุดนะครับ เพราะจะให้ข้อมูลได้ละเอียดกว่า โอเคนะครับผม เดี๋ยวฝนตกนะครับ ผมต้องเข้าที่ร่มก่อน มันจะเป็นหมอกแล้วนะครับผม ดูโดยรวมแบบนี้จะสวยนะครับ ไปดูใกล้ๆนะครับ มันจะไม่สวยนะครับผม ดูใกล้ก็คือจะไม่สวยเลยนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือขาดการดูแลด้วย แล้วก็แบบทาบกิ่งจะดูแลยากนะครับ ในระยะยาวนะครับ เพราะว่ามะม่วงเบาถือว่าเป็นมะม่วงโบราณนะครับ แนะนำให้แบบเพาะเมล็ดแบบเลี้ยงลำต้นนะครับ แล้วก็ต้องสำคัญคือย้ำที่สายพันธุ์ด้วยนะครับผม ย้ำที่สายพันธุ์เพราะว่าพันธุ์ที่อื่นนะครับ ส่วนมากจะไม่ใช่พันธุ์แท้นะครับผม อาจจะไม่ใช่พันธุ์แท้ แต่ที่ท่านทานผลสดอยู่เนี่ย ส่วนมากท่านจะได้จากพันธุ์แท้เป็นสวนโบราณ ก็คือว่าในประเทศไทยเนี่ยจะมาจากพื้นที่ของเรานี่นะครับผม แต่ต้นพันธุ์เนี่ยจะไม่มาจากพื้นที่ของเรา อาจจะมาบ้างแล้วก็อาจจะมีกลายพันธุ์เยอะเพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านเขาจะปลูกมะม่วงหลากหลายขึ้นนะครับผม ปลูกหลากหลายคือปลูกไว้กินเล่นบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะครับผมก็เลยรุ่นต่อไปเนี่ยไม่เหมาะที่จะนำมาขยายพันธุ์นะครับผม โอเค ทางที่ดีคือโทรมาสอบถามนะครับ ศึกษาเยอะๆนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับผม นี่คือลักษณะลำต้นนะครับ